พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนาดูดิจิทัลไนไลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
เยอะเนอะ
เยอะ
กิจกรรมมันเยอะ เพราะเมืองไทยสมายคลับ เป็นต้นตำรับกิจกรรมความสุขของคนหัวคิดทันสมัย จากเมืองไทยประกันชีวิต
Yeah, everybody. Where you see me come so wanna pull me up at there, me touchdown. It's ready, me for ready for guitar band. What? Pump up the music, man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, man.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวๆเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the song, bump the song. And when you see me come back again, me telling all my friends, you know, come to Thailand, me have plenty friends here, you know. See many things, see many people, and plenty of shopping. Blood clot. <laughs>